มาดูผู้ชายหาหอย ไม่มีหอยขมเหรอ
หอยขมอะไรแต่มันตัวเล็ก
โอ้ยตัวเล็กไม่ต้องเอาหรอกสงสารมัน
มันมีแต่ตัวไซส์เนี้ย
เอาตัวไซส์แบบเธอไม่ได้เหรอ อย่าเอาตัวไซส์แบบจักกีอะ น้ำขุ่นน่าดูเลย ตัวก็เดินดีๆ เดี๋ยวเหยียบตอไม้
ใหญ่ๆมีแต่ตัวที่ตาย
ดูแม่นางปีเหล่าลงมาแล้วครับ แม่นางปีเหล่า เดินอย่างสวยงาม กำลังเดินลงมาแล้ว เปลี่ยนเกงขาสั้นมาเรียบร้อย นางจะมางมหอย โอ้ย เอฟที่คาดผมบนหัวได้ไหมเนี่ย เออ นั่นแหละ อย่างสวย มีถอดรองเท้าแล้วครับ
ฟังเสียงโทรศัพท์
มันก็ร้อนสิแกเอามาอย่างเงี้ย เอามานี่ ฉันจะถือ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ มีเราคนเดียวนะที่ไม่ลงกับเขาเนี่ย
บ่มีบอก น้ำก็ตื้นแท้
น้ำตื้นนะหอยนิดเดียว
น้ำตื้นหอยตัวน้อย ตัวน้อยๆ คุณนั่น ผู้สาวผู้บ่าวเขาไปจีบกัน
หวี
มีแต่ตัวแค่นี้
โอ้โห เซ็ง ไอ้ตัวเล็กจัง
โบมบ้านข้างหลัง
ว่าไงเพื่อน วันนี้มีเพื่อนมาด้วยเห็นไหม ทำไมเพื่อนนมใหญ่จังอะเพื่อน เพื่อนแบ่งนมหน่อยดิ เพื่อนแบ่งนมหน่อยเร็ว เร็วมาแบ่งนมหน่อยเนี่ย นมใหญ่มากเลยเพื่อน
เอ๊ะ เป็นหยังอะ ฮอดแล้วบ่
คนไม่ค่อยเยอะนะทุกคน